ส่วนความคืบหน้านะคะเหตุการณ์คนร้ายค่ะที่มีการข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์น้องนิน่านักเรียนหญิงชั้นม สาม ในพื้นที่จังหวัดสงขลาล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะญาติได้มีการเดินทางไปรับศพน้องนิน่านะคะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วค่ะ ความคืบหน้าคดีข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์น้องนิน่านักเรียนชั้นม สาม นะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตำรวจภูธรภาคเก้าก็ได้มีการแถลงปิดคดีนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายวันเดียวกันทางญาติได้เดินทางไปรับศพน้องนิน่าออกจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่ายางหมู่เก้าตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีรถพยาบาลนะคะไปส่งให้ถึงที่วัดซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเศร้าและก็สงสารรวมถึงความอาลัยที่มีทั้งบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะในพื้นที่รวมไปถึงคุณครูแล้วก็เพื่อนๆไปร่วมในพิธีรดน้ำศพโดยเฉพาะนางไหมเหนาะพลนุ้ยนะคะอายุ สี่สิบหก ปีซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องนิน่าอยู่ในอาการร่ำไห้ตลอดเวลาแล้วก็เป็นลมแทบจะยืนไม่ไหวเมื่อเห็นร่างของน้องนิน่ามาถึงวัด ซึ่งสำหรับพิธีฌาปนกิจศพของน้องนะคะจะมีในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ค่ะณวัดป่ายางนั่นเอง ขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับบรรดาน้าชายและก็คุณลุงของน้องนิน่าค่ะซึ่งเพราะว่าทั้งสองท่านนะคะเลี้ยงดูน้องนิน่ามาตั้งแต่เด็กบอกว่าดีใจค่ะที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อยากให้รับโทษประหารเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้ใครทำแบบนี้อีกแม้ในทางกฎหมายจะไม่สามารถทำได้ก็ตามค่ะยืนยันนะคะว่าทางญาติญาติและก็ครอบครัวจะไม่มีการอโหสิกรรมให้หากจะมาขอขมาก็ให้ไปขอเอาข้างนอกชาวบ้านนะคะไม่มีใครยินยอมให้ผู้ต้องหาเหยียบเข้ามาในพื้นที่เด็ดขาดเพราะทุกคนบอกว่ายังคงเจ็บแค้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มากไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้าชายของน้องนิน่าค่ะซึ่งเป็นผู้ที่เลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่เด็ก
ทุกคนกันเลยว่าเวลาไปไหนก็ ขี่รถเล่หน้าเล่หลังกันมั้งครับ พอสิ่งบางทีมัน มันเกิดเราเราไม่คิดนะครับ ครับ ถึงจะ อยากให้มี โทษประหารได้เลยครับเพราะว่าจะเป็นตัวอย่างให้ให้เล่ ใช่ไหมอ่าคนที่จะทำมันก็ได้คิด ถึงจะ รู้ว่ามันทำไม่ได้นะโทษประหารแต่ว่ามันมันต้องต้องต้องมีต้องให้มันเป็นตัวอย่างมั่ง เพราะว่าทุกคนนี่ว่า เหมือนยาแล้วเนี่ยมันมันเจ็บแค่ไหน
หมู่บ้านนี้เนาะเขาหลักกันสามัคคี
รถจอดเสียบกุญแจไว้กลางคืนก็ไม่
อ๋อ
ไม่มีหายอ่ะ
คุ้นกับ
ผมไม่ได้ผมบอกแล้วผมลองลองกลับผมยังบอกแล้วว่าผมไม่รับรับไม่ได้ถ้าเข้ามาโอกาสตายมีสูง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าข้างนอกได้ไม่มีปัญหา
ครับ
คุณจะเอาอย่างไรก็ได้คุยกับพ่อก็แม่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่